สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตเราเหมือนจะอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าอยู่กับตัวเองซะอีก ตื่นมาก็หยิบมือถือก่อนจะล้างหน้า เลื่อนจอไปเรื่อยๆทั้งวันแต่สุดท้ายเหมือนไม่ได้อะไรเลย วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่เราทุกคนเจอแต่เราอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังจมอยู่ในมัน นั่นก็คือความหลงในโลกออนไลน์ ตอนที่หนึ่งหลงแบบไม่รู้ตัว พูดตรงๆเลยนะ ทุกวันนี้เราหลายคนติดโซเชียล แต่เราไม่ได้ติดเพราะมันสนุกหรอก เราติดเพราะมันให้ความรู้สึกว่ามีค่า มีคนกดไลค์เรารู้สึกว่ามีตัวตน มีคนชมเรารู้สึกว่าตัวเองดีพอ แต่พอวันไหนโพสต์แล้วไม่มีคนสนใจก็แอบเศร้าใช่ไหม และที่หนักกว่านั้นคือ เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เขาสวยกว่า เขารวยกว่า เขาเก่งกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราแย่ ทั้งๆที่เราก็มีของดีของเรา โลกออนไลน์มันไม่ได้ผิดนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือเราหลงอยู่ในภาพลวงตา ที่เขาให้เราดูแค่มุมดีๆแล้ว เราก็เอาไปเปรียบกับชีวิตจริงของตัวเอง ตอนที่สองความหลงในแบบที่เราไม่รู้ว่าหลง ในธรรมะเขาเรียกสิ่งนี้ว่าโมหะ แปลว่าความหลงความไม่รู้เท่าทัน ในยุคนี้โมหะ มันไม่ได้มาในรูปของการงมงายแบบโบราณนะ แต่มาแบบเนียนๆเลย มาหลอกเราผ่านมือถือ มาหลอกเราผ่านยอดวิว มาหลอกเราผ่านภาพ perfect ในโซเชียล แต่เราไม่รู้ เพราะเราคิดว่าทุกคนก็ทำกัน มันเลยกลายเป็นเรื่องปกติ แต่ลึกๆแล้วมันค่อยๆพาใจเราออกห่างจากความเป็นจริง ตอนที่สามทางออกต้องเริ่มจากรู้ตัวก่อน เราจะหยุดหลงได้ยังไง มันไม่ได้เริ่มจากเลิกใช้มือถือหรอกครับ แต่เริ่มจากมีสติตอนที่ใช้มัน ลองสังเกตตัวเองดู ทุกครั้งที่เราจะโพสต์อะไรเราโพสต์ เพราะอยากแชร์จริงๆ หรือเพราะอยากให้คนมากดไลค์ ทุกครั้งที่เลื่อนฟีดไปเรื่อยๆ เรากำลังหาความรู้หรือแค่หนีความว่างเปล่าในใจ ทุกครั้งที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราเคยเห็นเขาในวันที่แย่เหมือนที่เราเจอไหม การฝึกมีสติไม่ได้หมายความว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละชั่วโมง แม้จะดีมากก็ตาม แค่ลองรู้ตัวรู้ทันความคิดตัวเองให้บ่อยขึ้น แค่นั้นก็เริ่มเปลี่ยนใจเราได้แล้ว ตอนที่ 4 สุดท้ายแล้วใจเราหลงอะไรอยู่กันแน่ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าจิตที่หลงมักพาไปสู่ทุกข์ แต่จิตที่รู้ทันจะพาเราไปสู่ความเบาสบาย ลองถามตัวเองเล่นๆครับว่า สิ่งที่เราไล่ตามในจอทุกวัน มันทำให้ใจเราสุขขึ้นจริงๆหรือเปล่า บางทีการปิดจอสักพักอาจทำให้เราได้เจอของจริงที่เรามองข้ามไป เช่น เวลาคุยกับพ่อแม่โดยไม่มีมือถือคั่น เวลามองท้องฟ้าแบบไม่ต้องถ่ายรูป หรือแค่ได้นั่งนิ่งๆแล้วถามใจว่า วันนี้เราโอเคไหม โลกออนไลน์มันดีครับถ้าเรารู้เท่าทัน แต่มันจะอันตรายมากถ้าเราหลงไปกับมันโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมไม่ได้มาสอนใครนะ แค่อยากชวนทุกคนมานั่งคุยกัน ถามใจตัวเองกันดู เรากำลังใช้โซเชียลหรือกำลังถูกโซเชียลใช้ เรารู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเองเวลาที่อยู่ในโลกออนไลน์หรือเปล่า ลองแชร์มุมมองของคุณใต้คลิปได้เลยครับ ใครเคยหลงแบบไม่รู้ตัวมาแล้วบ้าง หรือใครมีวิธีฝึกใจไม่ให้หลงในโลกออนไลน์ มาแบ่งปันกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเรื่องนี้มีธรรม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ